นี่คือสบู่กาแฟสครับ ที่บอกว่ากาแฟสครับนี่คือมีเม็ดกาแฟอยู่ในก้อน จะช่วยขัดผิวเก่าเผยผิวใหม่ด้วยเมล็ดกาแฟ ซึ่งเทคนิคกาแฟสครับนี่เป็นที่นิยมมากในเรื่องของการขจัดเซลลูไลท์หรือผิวเปลือกส้ม สบู่กาแฟสครับยังอุดมไปด้วยคาเฟอีนที่เด่นในเรื่องของการลดเซลลูไลท์ด้วย นอกจากนั้นยังช่วยกระชับผิวลดความมันพร้อมปรับสมดุลให้กับผิว ใช้ได้ทั้งผิวกายและผิวหน้า สบู่มิสดีทุกก้อนมีส่วนผสมหลักคือ shea butter เข้มข้น เพิ่มความชุ่มชื้น นุ่มนวลอ่อนเยาว์น่าจะใสเป็นธรรมชาติ แน่นอนครับ สบู่มิสดีทุกก้อนปราศจากผงฟอง สารฟอกขาวหรือสารเคมีที่เป็นอันตราย ที่อาจจะสะสมในร่างกายของท่านในระยะยาว อ่อนโยนจนเด็กและสตรีมีครรภ์ก็ใช้ได้ จึงปลอดภัยสบายใจ รักธรรมชาติรักสุขภาพต้องรักมิสดีครับ
สั่งซื้อหรือติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์จำหน่ายสินค้าทางไปรษณีย์ของมิสเตอร์ดี ทางโทรศัพท์ติดต่อได้ตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง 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 หรือจะฝากข้อความเอาไว้ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ line ID mrdeedong line ID mrdeedong สอง line ID mrdeedong สาม หรือในกล่องข้อความ Facebook โด่ง มิสเตอร์ดี
นะครับเมื่อกี้พูดค้างกันถึงเรื่องของการเลือกตั้งนายกอบจที่ผ่านมาในช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ มีหลายสนามทีเดียวนะโดยเฉพาะนายกอบจสุรินทร์ โอ้โหผมนี่ เตรียมเตรียมจะวิเคราะห์เรื่องสุรินทร์เนี่ย เพราะมีคนถามมาเรื่องสุรินทร์มาพักแล้วแล้วผมก็เออระเหยลอยชายจนลืมอ่ะท่านผู้ฟังดูสิจนแล้วมันเอ้า สุรินทร์เลือกไปแล้ววันเสาร์อะนะครับท่านผู้ฟังฮะมันรู้ก็ช้าไปแล้ว นะครับก็คือไม่มีคลิปออกอะ แล้วก็ทำงานไม่ทันด้วยแล้วก็คิดว่าคงจะต้องพูดย้อนหลังไว้วันจันทร์ อ่ะสถานการณ์ของจังหวัดสุรินทร์นะนายกอบจสุรินทร์ท่านครับเลือกกันไปตั้งแต่วันที่วันเสาร์ที่ยี่สิบสามที่ผ่านมานะครับ คู่แข่งขันนี่หลักๆนี่ท่านครับก็มีอยู่ด้วยกันสามคนนะครับคือธัญพรมุ่งเจริญพรนะครับ พรชัยมุ่งเจริญพรและก็นะณัฐมนสิริวัฒวานิชนะที่มีคะแนนเป็นเนื้อเป็นหนังหน่อย คนที่ชนะนี่ก็คือนะครับธัญพรมุ่งเจริญพรเบอร์หนึ่งนะครับหมายเลขได้คะแนนไป สองแสนสองหมื่น กว่าคะแนน คนแพ้เนี่ยคือนายพรชัยมุ่งเจริญพรก็คะแนนแพ้ไม่เยอะเนี่ย ถ้าแพ้แพ้อย่างเงี้ยไม่ว่านี่มันนะไอ้นั่นแพ้ตั้งห้าหมื่นแปดนะครับ พลาดไม่พลาดหัวละ กลัวเซฟกลัวส้มเจ็บใจ นะกลัวบาดใจกันท่านฟังไม่พลาดหัวนะครับก็ปรากฏว่าพรชัยนี่นะได้เป็นได้แค่ สองหมื่นหนึ่งพัน คะแนนก็แพ้ไปอย่างเฉียดฉิว ส่วนอีกคนคือนางณัฐมนนะสิริวัฒนวานิชเนี่ยคนนี้ครับที่สื่อมวลชนก็ไปลงว่าเป็นเพื่อไทย นะครับได้คะแนนมาแค่ แปดหมื่นหนึ่งพัน คะแนนนะครับอ่ะ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังใครเป็นใครบ้างนะครับคือศึกเลือกตั้งที่สุรินทร์นี่ผมพูดได้เลยว่าเป็นเรื่องของ ลบกันเองอ่ะ ปัญหาก็คือบ้านใหญ่ นะมุ่งเจริญพรเนี่ยแตกกันเอง นะครับนี่ถ้าไม่แตกกันน่ากลัวนะ ปรากฏแตกกันเองนะบางฮะนะคือธัญพรมุ่งเจริญพรเนี่ยคือ คือภรรยาของนายประกรณ์มุ่งเจริญพร นะครับสสเขตหนึ่งจังหวัดสุรินทร์พรรคภูมิใจไทยครับ นะแล้วถามว่าธัญพรเนี่ยเป็นอะไรกับนายพรชัยมุ่งเจริญพรเบอร์สอง พรชัยนี่คือแชมป์เก่าใช่ไหมครับ แล้วก็ ก็เป็นตระกูลเดียวกันอะมุ่งเจริญพร นะโดยนางธัญพรมุ่งเจริญพรภรรยาของนายประกรณ์เนี่ย ก็เป็นหลานสะใภ้ นะก่อนหน้านี้เนี่ยยังสามัคคีกันดีอยู่ในการเลือกตั้งนายกอบจครั้งที่แล้วซึ่งนายพรชัยชนะเนี่ยนะครับ ก็ปรากฏว่านางธัญพรนี่นะก็ มาช่วยนายพรชัยหาเสียง จนกระทั่งได้เป็นนายกอบจแล้วตัวนางธัญพรเองก็ได้เป็นตำแหน่งประธานสภาอบจสุรินทร์ แล้วนายพรชัยก็เป็นนายกอบจ เนี่ยนี่นี่ในสมัยปีหกสาม แต่ทีนี้นะเวลาผ่านไปนี่ยังไงไม่ทราบ นะครับ ปรากฏว่าหลานกับอา <laughs> ไม่อยากแล้วนะหลานเป็นสสแล้วไม่อยากหนุนอาแล้วอยากจะหนุนเมียตัวเองเป็นนายกอบจนะก็มีความขัดแย้งกันนะครับตระกูลมุ่งเจริญพรนี่เล่าให้ฟังก่อน คือเขามีคุณพ่อคุณพ่อนี่เป็นพี่ใหญ่เป็นพี่ชายคนโตและมีน้องชายอีกสามคนเรียกว่ามีพี่น้องสี่คน นะครับคุณพ่อที่เป็นพี่ใหญ่เนี่ยคือพ่อของนายประกรณ์มุ่งเจริญพรสสสุรินทร์ของพรรคภูมิใจไทยนะครับ ส่วนอีกสามคนก็คือนายพรชัยเนี่ยนะครับและอีกสองคนคือธงชัยชูชัยนะครับ ซึ่งพรชัยกับประกรณ์นี่ นะครับประกรณ์ก็เท่ากับเป็นหลานอาของนายพรชัยถูกไหมฮะ เพราะเป็นลูกพ่อพ่อใหญ่ อ่า ทีนี้นะพรชัยกับประกรณ์นี่สองคนนี่เขาฝักใฝ่ภูมิใจไทยมาตลอดนะครับส่วนธงชัยแล้วก็ชูชัยนี่ มาทางพรรค พรรคเพื่อไทย นะท่านครับอืม นะนะครับ นอกจากนั้นนะครับนี่เขาแข่งกันเองสรุปอย่างนั้น ภูมิใจไทยทั้งคู่แข่งกันเองดีไม่แพ้ <laughs> ดีว่าเพื่อไทยไม่ได้ลงนะ แต่เพื่อไทยลงเนี่ยผมบอกว่าน่าสนใจทีเดียวทีนี้ผมบอกที่ไม่ลงคืออะไรอ้าว ประเด็นน่ะที่บอกว่าเพื่อไทยลงคืออ่าเบอร์สามเนี่ยณัฐมนนะสิริวัฒนาวัฒนวานิชเนี่ยนะครับอันนี้คือสายจ่าประสิทธิ์ เอ่อจ่าประสิทธิ์ก็เป็นคนเสื้อแดงเก่า นะฮะตอนนี้ก็ไม่น่าจะเป็นแล้วแหละนะฮะ ตอนแรกเนี่ยก็ไปหาเสียงไปไปไปเสนอข่าวกันอยู่ในพื้นที่เนี่ยแหละครับบอกว่าเป็นคนของเพื่อไทย เพื่อไทยส่งลงว่าอย่างนั้น นะครับแล้วสุดท้ายก็บอกว่าทักษิณจะมาช่วยหาเสียงด้วย ปล่อยข่าวออกไปอย่างนั้นครับก็เลยกลายเป็นกระแสว่าเนี่ยครับ ณัฐมนเนี่ยนะครับ ก็คือ คนของเพื่อไทยว่างั้น แต่ถ้ามันครับปรากฏว่าสสในพื้นที่เนี่ยเขาได้ยินดังนั้นเขาก็บอกว่าไม่ใช่นะ เออเบื้องลึกเบื้องหลังเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเองก็แล้วกันนะโดยเฉพาะครูมานิตสังพุ่ม นะครับสสสุรินทร์เนี่ยก็ออกมาพูดชัดเจนว่าเพื่อไทยไม่ส่งนายกอบจสุรินทร์นะ และยังบอกว่านางณัฐมนนะสิริวัฒนาวัฒนวานิชเนี่ย ไม่ใช่เพื่อไทยแต่เป็นคนของภูมิใจไทย ว่ากันอย่างนั้นท่านฟัง เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าภูมิใจไทยแข่งกันเองหมดเลยครับทั้งสามเบอร์อ่ะใครชนะช่างมันก็ดูไปนะครับในที่สุดแล้วสุรินทร์ก็เหมือนกับว่าเพื่อไทยไม่ได้ ไม่ได้ส่งคนลงอ่ะนะครับมันไม่ได้จังหวะว่าอย่างนั้น นะครับข้ามไป นะครับส่วนคนที่แข่งมันไม่ได้มีอ๋อโทษนะไม่ได้แข่งแค่สามคนโทษทียังมีอีกสองคนนะมั้งครับแหมนะผมก็ลืมไปได้เพราะอีกสองคนนี้ถือว่าเหมือนไม่ได้แข่งอ่ะ เพราะว่าได้คะแนนน้อยมากนะครับอ่ะ ทั้งหมดห้าคนโทษทีครับขออภัยด้วยสามคนแรกเนี่ยคะแนนสูสีกันนะท่านบังครับ ส่วนอันนี้คะแนนยังไม่เบ็ดเสร็จนะยังไม่จบนะนับคะแนนเมื่อคืนกำลังจะบอกให้ฟังว่า ก้าวไกลก็ส่งนะแต่ว่าไม่ได้ส่งในนามพรรคส่งในนามสสในพื้นที่สนับสนุนกันไปนะได้แก่หมายเลขห้าครับ ตอนนับคะแนนได้ครึ่งหนึ่งเนี่ยก็ได้คะแนนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าคะแนนเท่านั้นนะครับเนี่ยฮะเบอร์ห้าที่เป็นของก้าวไกลเขาเรียกว่า แพ้ ส่งแล้วก็แพ้นะฮะ คือคือโอกาสที่มันชนะมันไม่มีอยู่แล้วนะฮะพรรคเก้าพรรคส้มเขาก็เลยไม่ออกหน้า ปล่อยให้สสลุยกันไปเองนะครับไม่กล้าเอาเบอร์ใหญ่ไปลงเดี๋ยวจะเสียหาเสียของชนะกูเอาด้วยแต่ถ้าแพ้ กูไม่อยากซวยด้วยว่าอย่างนั้น สุดท้ายก็แพ้ไปนะครับนี่ก็คืออีกหนึ่งเขตนะที่ก้าวไกลเขาจะเขาพ่ายแพ้ไปอีกนะจังหวัดสุรินทร์ไม่เกี่ยวกับเพื่อไทยนะเพื่อไทยไม่ได้ส่ง นอกจากนั้นใช่ไหมครับอ่ะนครศรีธรรมราช นครศรีธรรมราชนี่ฮะ นี่ครับ ปรากฏผลคะแนนเป็นอย่างนี้ นะตัวเลขอาจจะคลาดเคลื่อนบ้างนะก็แล้วแต่มันยังไม่เบ็ดเสร็จโดยประมาณก็แล้วกันนะครับคือคนชนะ ก็คือคุณกนกพรเอ้ย ไม่ใช่ฮะคุณวารินนะ ชินวงศ์ นะคุณวารินชินวงศ์ อ่าคนที่ได้ที่สองก็คือกนกพรเดชเดโช ซึ่ง สองคนนี้แข่งกันนะครับถามว่าพรรคส้มลงไหมลงฮะ เบอร์สี่ไม่ใช่ฮะเบอร์สามอ่ะ พรรคส้ม สองพันเก้าร้อยสิบเอ็ด คะแนน แต่แต่พรรคส้มมาส่งกันเองนะฮะส่งกันเองก็พ่ายแพ้ย่อยยับอีกเช่นเดียวกันไม่ใช่ยับธรรมดายับเยิน ยับเยินไม่รู้จะยับยังไงนะฮะเอามาว่ากันสองเบอร์นะเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองที่สูสีกันเนี่ยเป็นการแข่งกันระหว่างใครกับใครครับ อ่าเบอร์หนึ่งนี่กนกพรนี่ท่านมันครับเป็นมารดาของชัยชนะเดชเดโชนะครับแล้วก็พิทักษ์เดชเดโชสสประชาธิปัตย์นครศรีธรรมราช ส่วนวารินชินวงศ์นี่ นะครับเบอร์สองที่ว่านี่อ่ะให้ดูอีกที นะครับเบอร์สองที่ชนะนี่นะครับเขาเรียกว่าเฉียดฉิวแซงโค้งสุดท้าย นะครับวารินชินวงศ์นี่คืออดีตเลขานุการส่วนตัวของพิพัฒน์รัชกิจประการนะครับซึ่งแน่นอนพิพัฒน์รัชกิจประการก็คือคนของภูมิใจไทยเป็นรองหัวหน้าพรรคที่ดูแลภาคใต้ ถ้าว่างานนี้นะแมงสาบเจอหนูครับฟัดกันนะครับในที่สุดนี่ปรากฏว่าภูมิใจไทยชนะโค้งสุดท้าย คำว่าชนะโค้งสุดท้ายเนี่ยนะท่านก็ต้องคิดหน่อยนะ เขาบอกว่ามีพลังภายใน นะช่วงโค้งสุดท้ายกันเยอะทีเดียว เป็นชัยชนะลับเขาว่างี้นะ คงจะเดาออกอะ <laughs> ข่าวว่าพูดอย่างนี้ นะเป็นชัยชนะที่เรียกว่า นะทุ่มเทกันสุดฤทธิ์ นะครับแล้วก็ ไม่ใช่แค่ภูมิใจไทยนะ นะฮะที่สนับสนุนนายวารินชินวงศ์เนี่ยเบอร์สองเนี่ย คือภูมิใจไทยเป็นหลักละนะครับท่านผู้ฟังครับเพราะเป็นเลขาส่วนตัวของพิพัฒน์เขา นะคือสสที่สนับสนุนนายคนนี้มีภูมิใจไทยสองคนนะครับแล้วมีรวมไทยสร้างชาติอีกหนึ่งคน สัญญาณแบบนี้ท่านผู้ฟังเนี่ยนครศรีธรรมราชเตรียมได้เลยนะสสรวมไทยสร้างชาติของคุณอ่ะ งวดนี้ไม่อยู่แล้ว งวดหน้าจะไปอยู่ภูมิใจไทยหรือเปล่าคุณคุณไปคิดเอาแล้วกัน ทรงนี้นะทรงอย่างนี้ผมเล่าให้ฟัง นะนอกจากนั้นยังมีอดีตรัฐมนตรีว่าการอุตสาหกรรมนะพรรครวมไทยสร้างชาติคุณพิมพัทราจำได้ไหม ซึ่งตอนนี้ หลุดออกจากตำแหน่งรัฐมนตรี ว่าการอุตสาหกรรมไปให้ลูกนายสุเทพนั่งอ่ะ นั่นแหละครับผมบอกให้ฟังว่าพิมพัทรานี่ นะครับเขาเป็น คะแนนเสียงหลักนะเป็นตัวแทนของสสใต้ที่สนับสนุนนายประยุทธ์ตั้งแต่ปีหกหก แล้วก็ได้สสมาจำนวนหนึ่งเป็นกอบเป็นกำและเป็นขั้วอำนาจหนึ่งนะครับในรวมไทยสร้างชาติ แล้วทรงแบบนี้ไปสนับสนุนภูมิใจไทยแบบนี้ครับอนาคตผมถึงบอกให้ฟังว่ารวมไทยสร้างชาติเนี่ยนะครับแตกแน่นอน นะครับไอ้กลุ่มไอ้สุเทพก็ไปฮะกลุ่มนายพีรพันธ์ก็มานี่ฮะแล้วก็กลุ่มสสใต้ก็แยกไปภูมิใจไทยฮะคอยดูมันจะแตกกันแบบนี้ นะครับ ส่วนพลังประชารัฐไม่ต้องพูดแล้วนะ คงเข้าใจนี่ตอนนี้รอแค่ว่าให้มันถึงเวลาเท่านั้นนะนะฮะท่านผู้ชมครับ นะครับ ส่วนของประชาธิปัตย์นี่ตัวหลักคือจินวรบุญยเกียรติ จำได้นะ นะครับก็เป็นคนที่สนับสนุนกนกพรมาตลอดนะครับอ่า นั่นแหละครับคือการเลือกตั้ง สองจังหวัดที่ว่าส่วนเพชรบุรีไม่ต้องพูดนะครับชนะขาดไม่มีอะไรจะต้องจะต้องพูดเลย นะครับเป็นเจ้าถิ่นเดิมชนะไปแล้ว นะก็สามจังหวัดเลือกกันมาเสาร์อาทิตย์นี้ทีนี้ครับมาดูสภาพของพรรคก้าวไกลหลังจากที่ผ่านเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา สรุปแล้วขณะนี้นะครับยี่สิบเอ็ดสนามนายกอบจที่ผ่านมาแพ้รวดนะครับไม่ชนะเลยแม้แต่สักสนามเดียวท่านผู้ฟังครับ ล่าสุดนี่ก้าวไกลเขาประกาศแล้วนะครับจากที่เคยประกาศชูว่านายกอบจทั้งประเทศ ขณะนี้เหลือสิบสองคน หวังอยู่แค่สิบสองคนตามนี้ฮะจังหวัดเชียงใหม่ลำพูน มุกดาหารภูเก็ตสุราษฎร์พังงาสงขลานนทบุรีสมุทรปราการสมุทรสงครามตราดหนองคาย เท่าที่ดูนี่ นะฮะเท่าที่ดูนี่ <laughs> ดูผ่านๆนะอาจจะผิดก็ได้ไม่รู้นะผมดูเผินๆเชียงใหม่ไม่ชนะเอาไหม เอาไหมอ่าเชียงใหม่ไม่ชนะนะลำพูนก็แพ้เอาไหม มุกดาหารก็ไม่รอด ถ้าจะชนะก็ภูเก็ตเนี่ยอาจจะมีสิทธิ์นะครับสุราษฎร์ก็แพ้อีกนะครับไม่มีทางชนะเลยเป็นพื้นที่ของภูมิใจไทยเป็นพื้นที่น่าจะภูมิใจไทยเอาไปกินอีกนะครับพังงานี่ก็ภูมิใจไทยสงขลานี่ก็ประชาธิปัตย์ นนทบุรีอ่ะ อาจจะมีสิทธิ์นะสมุทรปราการ สมุทรสงครามนี่ก็ไม่น่ารอดตราดนี่ก็ไม่น่ารอดหนองคายยิ่งไม่น่าสรุปแล้วนะผมดูแล้วน่าจะ น่าจะอย่างดีน่าจะสองสามจังหวัดจากสิบสองเนี่ยนะ โดยเฉพาะพรรคก้าวไกลนี่ เขาประเมินตัวเองนะไม่ใช่ผมนะ เขาบอกว่าไอ้สิบสองจังหวัดเนี่ย ขอแค่ภาคละจังหวัดก็พอก็แปลว่าเท่าไหร่ห้าห้าจังหวัดใช่ไหม ก็ใกล้เคียงผมนะผมบอกว่าชนะอย่างมากก็สองสามจังหวัด โดยเฉพาะนะภูเก็ตแล้วก็สมุทรปราการ ได้ข่าวว่าสมุทรปราการนี่นะครับไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเพื่อไทยจะลุยไหม เออนะครับอ่ะ อ่ะพักสักครู่ครับเดี๋ยวมาดูเรื่องของนายสนธิลิ้มทองกุลกันหน่อยนะครับเห็นบอกว่าจะกลับมานำม็อบครั้งสุดท้ายในชีวิต คือ แหมมันเสี่ยงคุกนะ <laughs> แต่ไม่เสี่ยงแล้วครับงานนี้สนธิมีแต่ได้กับได้ นะครับส่วนไอ้คนที่เสียกับเสียเนี่ย คือไอ้คนที่อยู่ข้างหลังอะ พักสักครู่ครับเดี๋ยวมาทบทวนกันแล้วก็มาดูการเคลื่อนไหวของสนธิซึ่งผมบอกไม่น่ากลัวอะไร นะครับก็เป็นเกม เหมือนเดิมอะ เปลี่ยนสปอนเซอร์เท่านั้นเอง นะครับ พักสักครู่ครับ อ่ะกลับเข้าสู่รายการรู้ทันในช่วงที่สองนะนั่งอ่าน ข้อความต่างๆนะครับคุณอีมูอ่ะอันนี้แสดงหน่อยฮะ <laughs> บอกว่าสบู่สีเขียวเนี่ยนำไปถวายพระใช้ดีมากครับผมลองใช้รู้สึกถึงความสะอาดได้เลยอ่าอันนี้เขา นิยมฮะเพราะว่าพระนี่ ก้อนเดียวจบนะครับก็สบู่เนี่ยใช้ตั้งแต่สระผมถูตัวถูหน้าจบเลยพระนี่สะดวกมากเพราะฉะนั้นสำหรับถวายพระนี่ดีมากนะครับสบู่ก้อนสีเขียวเนี่ยพระชอบ <laughs> บอกตรง
ฟังคลิปรู้ทันแล้วอยากให้กำลังใจรายการรู้ทันนะครับก็สามารถทำได้ง่ายๆครับด้วยการสนับสนุนผลิตภัณฑ์มิสดีผลิตภัณฑ์ธรรมชาติแท้คุณภาพสูงแค่เปลี่ยนสินค้าในห้องน้ำของท่านมาเป็นผลิตภัณฑ์มิสดีก็ให้กำลังใจรายการรู้ทันได้แล้วนะครับสามารถทำได้ง่ายๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการติดต่อสอบถามสั่งซื้อก็ทำได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง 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 หรือทาง ไลน์ นะครับติดต่อได้ที่ line ID mrdeedong line ID mrdeedong สอง line ID mrdeedong สาม หรือในกล่องข้อความ Facebook โด่งมิสเตอร์ดีขอบพระคุณมากครับ
ก็มีตั้งหลากหลาย